I was walking with the ghost.
สวัสดีค่ะพบกับรายการ
สวัสดีค่ะพบกับรายการ
Time to Talk ดิฉันนางสาวสุธาสินีศรีคำยศหรือเบนซ์ค่ะ
Time to Talk ดิฉันนางสาวอภาพรจองทูลค่ะ หรือพรค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราจะมาสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ ผ่านรายวิชาพฤติกรรมนักท่องเที่ยวกันค่ะ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแป้งค่ะ
ค่ะ พี่ชอบการต้อนรับของคนไทยไหมคะ
ชอบค่ะ เพราะว่าคนไทยมีวัฒนธรรมที่ดีงามนะคะ เช่น การไหว้ การยิ้ม อะไรเนี้ยค่ะ ชอบค่ะ เพราะ
ค่ะ แล้วพี่ชอบอากาศในเมืองไทยไหมคะ
ชอบค่ะ ชอบ โดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ยค่ะ ชอบ เพราะว่าคือมัน ถ้าเรานอนใน ในห้อง เงี้ยค่ะ มันก็จะอุ่น เงี้ยค่ะ เป็นบรรยากาศที่ดี เงี้ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกิ๊กค่ะ
ค่ะ พี่ชอบอาหารในประเทศไทยไหมคะ
ชอบค่ะ
พี่ชอบรสชาติอาหารแบบไหนคะ
รสจัดค่ะ
ค่ะ แล้วเครื่องดื่มที่พี่ชอบทานนะคะ
น้ำอัดลมค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ทรายค่ะ
ค่ะพี่ทรายพี่ทรายชอบชุดประจำชาติของประเทศไทยไหมคะ
ชอบค่ะ เพราะว่าดูเป็นเอกลักษณ์มีเอกลักษณ์ของประของไทยเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชุดประจำชาติของเราก็จะเรียบร้อยด้วยค่ะเลยชอบ
อ๋อค่ะแล้วพี่ทรายคิดว่าการแต่งกายของตัวบุคคลนะคะมีผลต่อภาพลักษณ์ไหมคะ
มีผลเป็นอย่างมากค่ะ ถ้าสมมติว่าเราแต่งตัวโป๊แล้วก็ดูดูรวมๆแล้วก็เป็นไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบประเทศเราประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะดูแย่ลงค่ะ แต่ถ้าเราแต่งตัวแบบมิดชิด แบบมันก็เป็นเอกลักษณ์ของไทยเราอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ขอบคุณมากมากนะคะพี่ทรายขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่เอนะคะ ค่ะ อยากจะถามพี่เอนะคะว่าพี่เอมีวิธีการท่องเที่ยวอย่างไร เพื่อไม่ให้กระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
อ๋อนะครับ ผมก็ถ้าไปกินหรือไปเที่ยวที่ไหนก็พอกินเสร็จก็เก็บให้เป็นระเบียบแล้วก็ไม่ทิ้งขยะให้เลอะสังคมครับ
อ๋อ เป็นวิธีการที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เวลาเราไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ควรจะเก็บทำความสะอาดนะคะ เพื่อไม่ให้สกปรกนะคะ ขอบคุณมากๆนะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเหมยค่ะ
ค่ะ พี่คิดว่าสภาพแวดล้อมในสังคมไทยเป็นยังไงบ้างคะ
พี่คิดว่าตอนนี้สภาพแวดล้อมของสังคมไทยอ่ะ มันถึงขั้นวิกฤตนะคะ เพราะว่า มันมีทั้งการโจรกรรมมากขึ้น แล้วก็มีทั้งการข่มขืนมากขึ้น ซึ่ง ตัวพี่เป็นผู้หญิงนะ พี่คิดว่าสภาพตอนนี้มันย่ำแย่มากเลยอะค่ะ
ค่ะ และพี่คิดยังไงกับการต้อนรับของคนไทยคะ พี่ชอบการต้อนรับของคนไทยหรือเปล่าคะ
ตัวพี่เองพี่ชอบนะคะ เพราะคนไทยเนี่ย เป็นคนที่ยิ้มสวยเนาะเอ่อบริการนักท่องเที่ยวก็ดี เป็นมิตรกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแบงค์ครับผม
ถ้าอยากจะขอถามพี่แบงค์นะคะว่าอ่าการจราจรรูปแบบไหนสะดวกสบายต่อพี่คะ
ทางมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่า เวลารถติดใช่ไหมครับเราขี่มอเตอร์ไซค์เราสามารถไปทางไหนก็ได้ครับไม่ต้องจำเป็นจะต้อง ติดรถรถติดนะครับเราจะสามารถหลีกไปทางไหนก็ได้ทางซ้ายทางขวาก็ได้ได้หมดครับ ถ้าเป็นช่องเล็กๆเราก็สามารถผ่านไปได้ง่ายๆครับผม
ค่ะแล้วอยากจะถามว่า ในความคิดของพี่แบงค์เนี่ยนะคะว่าการจราจรในเชียงใหม่นี่เป็นยังไงคะ
เชียงใหม่นะครับผมว่า ติดรถติดมากนะครับ ช่วงเป็นช่วงเช้า ช่วงเช้านี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ตอนช่วงประมาณบ่ายๆก็รถติดแล้วมันร้อนด้วยนะครับทำให้การเดินทางมันไม่สะดวกนะครับ ครับผม